ที่นี่คือวัดจามเทวีนะครับ ที่จังหวัดลำพูนนะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าวัดนะครับ ซึ่งจะบอกว่าเจดีย์นะครับของวัดเนี้ยนะครับ วัดจามเทวีเนี่ย พระนางจามเทวีเนี่ยโดดเด่นมากเลยเนาะ เข้าไปก็นะครับ ช่วงบ่ายนะ ร้อนมากนะครับ ร้อนจริงๆที่นะครับ หน้าดำหน้าแดงไปหมดแล้วนะครับ พี่จุนก็
อืม
นะครับ โอ้โห สู้แดดมากนะครับ ดำจนเขียวนะครับ หน้า <laughs> นะครับ เพราะมาเที่ยวภาคเหนือนะครับ ตอนช่วงหน้าร้อนพอดีเนาะ นี่ปกติคนอื่นเขาจะมากันช่วงหน้าหนาวใช่ไหม แต่พี่จุนมาหน้าร้อน <laughs> นะครับ แล้วก็พอเข้ามาเสร็จก็ทำการนะครับกราบนะครับ กราบองค์พระเจดีย์เนาะ
ประวัติวัดจามเทวี วัดจามเทวี ในอำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เดิมทีชาวบ้านเรียกวัดกู่กุด สถาปนาโดยพระนางจามเทวีปฐมว่าปฐมกษัตริย์แห่งหริภุญชัยลำพูนในพุทธศตวรรษที่ สิบสาม เมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้ หกสิบ ปีได้สละราชสมบัติ ออกบวชบำเพ็ญพจน์อยู่ณวัดนี้จนพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก พระชนมายุได้ เก้าสิบสอง พรรษา แม่ชีจามเทวีได้สวรรคตเจ้าชายมหันตยศพระราชโอรสได้ถวายพระเพลิงพระสรีระ และได้สร้างเจดีย์สี่เหลี่ยมบรรจุอัฐิของพระองค์ ในเจดีย์องค์นี้ต่อมา วัดจามเทวีได้ร้างไปจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สมเด็จพระบรมเธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จประพาสภาคเหนือทรงสำรวจโบราณสถานของวัดนี้ ทรงปรารภว่าพระนางจามเทวีได้สร้างวัดนี้ขึ้นจึงโปรดให้เปลี่ยนชื่อเป็นใหม่ว่าวัดจามเทวีต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า พลตรีเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ผู้ครองนครหริภุญชัยองค์สุดท้าย ได้อาราธนาพระครูศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยบูรณะขึ้นมาใหม่ให้มีพระสงฆ์สามเณรอยู่ประจำจนถึงทุกวันนี้
นี่นะครับประวัติของ
ก็ นะประวัตินะครับ แล้วก็พี่จุนอยากจะบอกว่าเป็นเจดีย์ที่ออกจะแปลกๆเนาะ แต่พี่จุนว่าสวยมากเนาะ
วัด
สวยงามมากนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นต้นสักทองนะครับ
ไม้สักทอง
อายุกี่ปีก็ไม่รู้เนาะ นี่
สวยมาก
เป็นเจดีย์ที่พี่จุนว่าเนาะ
งาม
มีแบบมีเสน่ห์อ่ะ มีเอกลักษณ์อ่ะ เฉพาะตัวมากเลยของ อ่า หริภุญชัยนะครับ ดินแดนนี้เนาะนะครับ ก็คือสมัยก่อนก็น่าจะเป็นประเทศหนึ่งเลยเลยแหละนะ ลำพูนเนี่ย ดินแดนหริภุญชัยเนี่ย อาณาจักรหริภุญชัยนะครับ เรียก เรียกอาณาจักรเนาะ เนี่ยร้อนมากนะครับ พี่จุน โอ้โห แบบ แต่โอเค พี่จุนก็มีความสุขนะครับ ได้มาเที่ยว แต่รู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยได้เดินตากแดดขนาดนี้นะ หลายปีมากแล้วนะ เดินฝ่าแดดอะไรเงี้ย สู้แดดมากนะครับ ทนอึดถึกทนมากนะครับ งานนี้นะครับ แต่ว่าพอได้เห็นองค์พระเจดีย์เนาะ โอ้โห แบบ ชอบมากนะครับ งดงาม แล้วพี่จุนเป็นคนที่ชอบโบราณสถานนะครับ ชอบ แบบอะไรแบบโบราณสถานเนี่ยเก่าแก่โบราณเนี่ยชอบมากนะครับ
พระอุโบสถ
เป็นคนอย่างนี้ตลอดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบอะไรสมัยใหม่นี่ก็ไม่ค่อยจะเฉยๆเนาะ
ครูบาเจ้าศรีวิชัยสาธุครับ
จะเน้นพวกโบราณสถานปราสาทหินอะไรเงี้ยที่ไปที่พิมายเนาะ
ครูบาเจ้า
ที่โคราชอ่ะ ก็เนี่ยแหละ นี่ แสงแดดแรง แต่ว่าก็ทำให้ เรารู้สึกเหมือนกับว่า เออ อบอุ่นเนี่ย แบบว่าเราได้ได้มาสถานที่แห่งนี้แบบ
สวยมาก
สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ พี่จุนก็เป็นคน นะครับ นครสวรรค์ทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ นี่ ก็ เมื่อวันก่อนก็ไปเชียงใหม่มาเนาะ แล้วก็จะไปต่อที่ลำปางนะครับ นี่ จริงๆไปก็หลายสถานที่เนาะ ส่วนมากจะเป็นโบราณสถานนะครับ เป็นคนโบราณ <laughs> เป็นคนชอบโบราณสถานนะครับ นี่สวยมาก แบบตาตึงใจมากนะครับ อยากให้น้องๆได้มา ถ้ามีโอกาสเนาะ ก็มาเที่ยวกัน ถ้าไม่ ถ้า ถ้าไม่สะดวกก็อันนี้พญานาคเนาะ
พญานาค
ก็ดูคลิปก็ได้เนาะ
ครับ
ดู ดูจาก YouTube อะไรก็ได้นะครับ นี่เป็นพญานาคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุโบสถ พระอุโบสถใช่ไหม นี่สวยไหม สวยนะ พี่จุนบอกได้เลยแบบว่ามีมนต์เสน่ห์มากเลยอ่ะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำพูนเลยนะ คือเป็น เอ่อ เป็น โบราณสถานน่ะ แบบว่าที่แบบว่าที่คน คนลำพูนเนี่ยนะครับ
อืม
คือให้ความเคารพมากเลยเนาะ นี่ความเคารพศรัทธาเงี้ยนะครับ
สาธุครับนี่ก็เจดีย์ รัตนเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงปราสาทในผังแปดเหลี่ยม อืม
สวยงามมากเลยนะครับ เหมือนกับตอนที่พี่จุนไป ไปเที่ยวอยุธยาเลยเนาะ พี่จุนก็ไปบ่อยนะครับ ก็คือรู้สึก แบบพอเห็นโบราณสถานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่จุนก็จะ
สาธุ
จะประทับใจเนาะ สิ่ง สิ่งที่รู้สึกเนาะ รู้สึกได้เลยคือความประทับใจ ความลุ่มหลงในเสน่ห์เนาะ นะครับ เพราะเป็นคนชอบศิลปะอยู่แล้วเนาะ
อืม
อันนี้ก็เป็นศิลปะของ อ่า ทางลำพูนใช่ไหม หิริ อาณาจักรหริภุญชัยนะครับ ซึ่ง มีเป็นพันปีเนาะ พี่ พี่จุนว่าเจดีย์เนี้ยก็น่าจะเป็นพันปีเลยเนาะ
อืม
นะครับ เพราะว่าทางภาคเหนือเนี่ยเป็นอาณาจักรล้านนาเนี่ยก็มี นะครับ อายุเก่าแก่เนาะ ส่วนมากโบราณสถานเนี่ย คือแบบเห็นแล้วแบบศรัทธามากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนมากนะครับ ร้อนจริงๆนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเออได้มาครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เข้าไปใน วิหารเนาะ
ครับ
นี่อันนี้ก็เป็น มณฑปนะครับของเจ้าครูบาศรีวิชัยนะครับอันนี้ก็เป็น คล้ายๆศาลาที่พี่จุนอาจจะเรียกผิดเรียกถูกเนาะพระนางจามเทวีนะครับรูปรูปเคารพเนาะพี่จุนก็เข้าไป คืออยากเข้าไปสักการะนะครับ นี่ ข้างภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเรียบง่ายนะครับไม่ค่อย ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีคนนะแทบไม่มีเลยดีกว่าพี่จุนเนี่ยน่าจะคนเดียวเลยแทบจะคนเดียวในวัดเลยนะ แต่สิ่งที่รู้สึกได้ก็คือความเงียบสงบนะครับเงียบสงบมากเลยที่เนี่ยนะครับซึ่งพี่จุนรู้สึกได้เลยตั้งแต่ ตอน ย่างเท้าก้าวเข้ามานะครับในสถานที่แห่งนี้นะครับในวัดจามเทวีนะครับนี่พี่จุนก็ ถ่ายคลิปไว้เนาะให้ทุกคนได้ชมนะครับภายในศาลาเนาะ นี่ก็มีรูปปั้นนะครับของ พระนางจามเทวีนะครับนี่ ซึ่ง นะครับ พี่จุนรู้สึกว่า ชอบนะครับชอบมากนะครับคือชอบทุกที่เลยนะ คืออะไรที่แบบว่าเป็นโบราณสถานหรือว่า มีสัญลักษณ์เนี้ยนะครับ ก็ จะชอบเนาะจะชอบแบบ
โอ้
ชอบมากอันนี้คืออีกวัดหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้เป็นวัดมหาวันนะครับคือน้องๆเคยได้ยินพระรอดไหมพระรอดมหาวันนะเนี่ยนะที่เนี่ยนะครับจุดที่
กราบนมัสการครับ โอ้ยังสวยเลยอะ
เขาน่าจะใช่นะแต่ว่าแต่พี่จุนไม่ได้มีข้อมูลเพราะไม่ได้แพลนว่าจะมาที่นี่นะพอดีอยู่ใกล้กันนะครับพี่จุนก็เลยแวะแวะลงอ่าลงอ่าแวะที่นี่นะครับเพื่อ
งดงามมาก
ขอเข้าไปชมหน่อยนะเพราะว่ารู้สึกว่าองค์พระเจดีย์เนี่ยสวยมากนะครับ สีทองอร่ามเลยสวยงดงามมากๆนะบอกได้เลยนะครับ นี่ก็คล้ายๆกับอ่า พระพระธาตุหริภุญชัยเลยเนาะแต่ว่าจะจะดูเล็กกว่าแต่พี่จุนก็ พูดถึงเนาะว่าคล้ายๆเนาะ ในความคิดเห็นของพี่จุนนะอาจจะคนอื่นอาจจะไม่ได้มองอย่างนั้นก็ได้เนาะแต่อันนี้ก็เป็นข้างหน้านะครับข้างหน้าโบสถ์วิหารเนี่ยครับ
ไม่กล้าไปแล้ว โอ้สวยสดงดงามมาก
พี่จุนก็ พญานาคก็สวยเนาะสวยดูศิลปะแบบล้านนาเนาะคือเป็นคนชอบศิลปะอยู่แล้วสอนน้องๆวาดพญานาคมา
สวยมาก
ไม่รู้เป็น ห้าสิบหกสิบคลิปแล้วมั้งพญานาคอย่างเดียวนะนี่ก็เป็นด้านหน้านะพี่จุนรู้สึกว่าโอ้โหแบบคุ้มมากเลยคุ้มค่าที่ลงมามาชมอ่ะคือสวยมากสวยมากๆไม่รู้จะ
โอ้
คำว่ามากเนี่ยมันประเมินไม่ได้เลยเนาะพี่จุนชอบมากเลยแล้วแล้วแบบว่าในลักษณะเอ่อหน้าหน้าจั่วหน้าบันอย่างเงี้ยนะครับศาลาหรือเอ่ออุโบสถเนี่ยจะคล้ายๆกันหมดนะทางเหนือนะนะครับวัดพระสิงห์ก็จะคล้ายๆด้วย นะครับงดงามแกะสลักอะไรเงี้ย นะครับ นี่พี่จุนเป็นคนภาคกลางเนาะพอมาเห็นศิลปะทางภาคเหนือเนาะครั้งแรกก็โอ้ตื่นตาตื่นใจครับ นี่วัดมหาวันนะซึ่งอยู่อ่าลำพูนเหมือนกันเนาะ จังหวัดลำพูนเหมือนกัน พี่จุนก็เลยถือโอกาสนะครับ นี่พระรอดมหาวันนี่ไงเคยได้ยินตั้งแต่เด็กนะ ถือโอกาสเข้าไปนะครับสักการะบูชาเคารพสักการะบูชากราบไหว้นะครับ องค์พระประธาน อันนี้พระฤาษีนะ พระฤาษี องค์พระประธานในพระอุโบสถนะครับ นี่ บางทีพี่จุนพูดผิดพูดถูกเนาะก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ เพราะว่าพี่จุนก็อาจจะไม่ได้ใช้ภาษาผิดบ้างถูกบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เจตนาเนาะ นี่ ขออภัยกันด้วยนะครับ นี่แล้วก็ข้างในสวยมาก พระประธานสวยมากจำไม่ได้เนาะว่าองค์พระประธานท่าน มีพระนามว่าอะไรเนาะแต่สวยงดงามมากๆนะครับ เออคือไปทางวัดทางภาคเหนือเนี่ย นะครับ แดนล้านนาเนี่ย สังเกตได้อยู่อย่างหนึ่งองค์พระประธานจะสวยมากๆนะ นะครับ องค์พระพระประธานสวยมากนี่เห็นไหม โอ้โหก็มีมี มีคนนะ มีคล้ายๆว่าผู้ศรัทธาเงี้ยเขามาสวดมนต์ไหว้พระกันเนาะ ก็มาไม่กี่คนแล้วครับคนสองคนอะไรเงี้ยนะแล้วก็มาถ่ายรูปกันน่าจะเป็นคนละแวกนี้เนาะเพราะว่าเห็น ใส่ชุดขาวอะไรมาเงี้ยเหมือนกับมาปฏิบัติธรรมอะไรหรือเปล่าเนาะพี่จุนก็ไม่ไม่แน่ใจก็รอเขา นะให้เขาสวดมนต์อะไรเรียบร้อยก่อนเนาะไม่รบกวนนะครับเราก็มาถ่ายคลิปอะไรของเราไปเนาะแล้วก็ พอ ว่างแล้วเนี่ยเราค่อยไปกราบนมัสการนะครับองค์พระประธานเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองเนาะที่เดินทางถือว่าไกลพอสมควรนะนะครับ จากกรุงเทพมาเชียงอ่ามาเชียงใหม่ลำพูนลำปางเนี่ยนะครับพี่จุนก็เนี่ยครับ คือคุ้มมากนะครับบอกได้เลยว่า ถ้าเรา สมมุติว่าเรา ไม่เคยมาสถานที่ นะครับ บางบางสถานที่อย่างเงี้ยเรามาเราอาจจะตื่นเต้นเนาะอันนี้อันนี้สิงห์นะครับอันนี้พี่จุนกลับก่อนแล้วนะหน้าวัดเนี่ยชอบสิงห์มากๆเลยนะครับรูปปั้นรูปปั้นสิงห์ใหญ่โตมากเลยนะครับสวยสดงดงามนะครับนี่พี่จุนชอบมากเลยนะพี่จุนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับนี่แล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ชอบมากๆเลย